ใช่แล้วในวันที่ฟ้าครึ้มลมแรงแบบนี้ เราก็มาอยู่กันที่ Ripple Cafe คาเฟ่มินิมอล สไตล์ญี่ปุ่นกลางสวนสุดร่มรื่น ย่านบางซื่อวงสว่างนี่เอง บรรยากาศคือดี มูดดีสุดๆ เรามาวันเสาร์นะ คนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ทางร้านก็จัดเตรียมที่นั่งไว้รองรับมากมาย สามารถนั่งได้หลายมุมเลย พอหาที่นั่งได้แล้ว เราก็เข้าไปสั่งเมนูเครื่องดื่มในร้านกัน ที่นี่มีเมนูหลากหลายมากมาย ทั้งกาแฟและมัทฉะ ใครที่เป็นสายชาเขียวบอกเลยห้ามพลาด ยังมีสโคนหลากหลายรสชาติให้เลือกอีกด้วยนะ สโคนและเครื่องดื่มที่นี่รสชาติคือดีมาก ใครที่ชื่นชอบคาเฟ่สวนสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ มุมถ่ายรูปสวยๆแบบจุกๆแบบนี้ก็มาตามกันเลย พิกัดซอยวงสว่าง ยี่สิบเก้า ตรงข้ามบิ๊กซี เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกัน วันที่เรามาฝนตก บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำไปอีกแบบนะ ปล่อยใจปล่อยจอยไปอีกแบบสำหรับใครที่อยากเดินทางมาที่นี่ก็เดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที สีม่วงก็สะดวก หรือจะเอารถมาเองทางร้านก็มีที่จอดรถไว้บริการอย่างกว้างขวาง จอดรถได้หลายคันเลยแหละ